รายการ Global ASEAN โดยกวีจงกิจถาวร และปิยรมย์ทรัพย์สุวรรณ สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
กองทุนบัวหลวงเชิญท่านผู้สนใจร่วมงานก้าวเดินของการทำดีกับกองทุนรวมคนไทยใจดี ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ เก้าโมงครึ่งถึงเที่ยง เปิดรับจองที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี แอล เอ เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สอบถาม ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Global ASEAN กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ดำเนินรายการโดยคุณกวีจงกิจถาวรและดิฉันปิยรมย์ทรัพย์สุวรรณเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
คุณกวีคะ เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอีก สองร้อย กว่าวันเท่านั้นนะคะ เรื่องของการศึกษาก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ คุณกวี ในขณะที่แหมเพิ่งจะมีรายงานล่าสุดออกมานะคะว่า เอ่อ มีการจัดอันดับโรงเรียนที่มีคะแนนสูงสุดในเรื่องของคุณภาพการศึกษาเนี่ย เชื่อไหมคะว่ามี หก ที่ในเอเชียเลยนะคะ ที่เข้าไปติดอันดับเนี่ย ท็อปไฟว์ซะละ ห้า อันดับ ก็คือแน่นอนสิงคโปร์ ฮ่องกง ไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลีเนี่ยมาแรง แต่ว่าเวียดนามเนี่ยที่อยู่ในอาเซียนเนี่ยไปติดอยู่อันดับที่ สิบสอง ส่วนไทยเนี่ยอันดับตั้ง สี่สิบเจ็ด นะคุณกวีคะ มามาพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าเรื่องของการศึกษาในอาเซียนค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าอาเซียนจะเป็นประชาคมภายในสองร้อยกว่าวันนะครับ
ค่ะ
ก็มีความพยายามที่จะส่งเสริมการศึกษาเพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพของคนในอาเซียนให้มากขึ้นนะครับ แน่นอนเวียดนามให้ความสำคัญมาก สิงคโปร์ให้ความสำคัญมาก แม้กระทั่งประเทศอื่นๆนี่นะครับ ที่เราไม่ค่อยได้ยินชื่อ อย่างเช่นพม่าตอนนี้ก็มีคนให้ความช่วยเหลือส่วนประเทศไทยนะครับ ถึงแม้ได้จะได้งบประมาณส่วนใหญ่ แต่เนื่องจาก มีแนวการศึกษานโยบายการศึกษาที่ไม่ต่อเนื่อง และมีปัญหาคอร์รัปชันนะครับมากก็ทำให้คุณภาพของการศึกษาของไทยเนี่ยตกไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้เสริมสร้างให้นักเรียนเนี่ยใช้ความคิดหรือว่าสามารถคิดต่อเติมได้ มีแต่ท่องจำตามครู แล้วก็คุณภาพของครูที่สอนเนี่ยก็ไม่ดีพอ แล้วคุณครูเองเนี่ยสภาพสิ่งแวดล้อมก็ไม่ได้เอื้ออำนวยปัญหาเกี่ยวกับสภาพสิ่งแวดล้อมที่ครูอยู่ก็ไม่เอื้ออำนวยที่จะทำให้ครูเนี่ยมีความสบายใจในการสอน นักเรียนทั่วประเทศนะครับ อันนี้คือ
ค่ะ
ประเด็นทั่วๆไปนะครับ แต่มันมีประเด็นหนึ่งซึ่งตอนนี้เข้ามานะครับ หลายคนคงทราบดีแล้วว่าตอนนี้เนี่ยอาเซียนมีระบบ กำหนดตารางการสอนการเรียนในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยในระดับสูงเนี่ยเหมือนกันหมด คือปิดเทอมเปิดเทอมนี่เหมือนกันหมด ปีที่แล้วประเทศไทยก็เริ่มปรับตัวให้เข้ากับ ที่เหลือของอาเซียนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฉะนั้นตอนนี้นักศึกษาของอาเซียนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่สิงคโปร์ไทยมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ย สามารถที่จะ แลกเปลี่ยนกันคือปีแรกเรียนที่ไทยปีที่สองเรียนสิงคโปร์ปีสามเรียนมาเลเซียแล้วกลับมาเรียนเมืองไทยก็ได้แล้วก็จะต้อง เอ่อให้มีการรับรองวิทยาฐานะ ต่อไปในอนาคตนะครับ แต่เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมีเครือข่ายของสถาบันนะครับเกี่ยวกับอาเซียนศึกษา ที่เขาเรียกว่า อาเซียน Study Center นะครับซึ่งตั้งขึ้นมาหลังจากที่มีกฎบัตรอาเซียนนะครับปี
ค่ะ
สองพันแปด แล้วประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มีถึง เจ็ดแห่งแล้วนะครับ ของ อินโดนีเซียมีถึง สิบสอง แห่งแต่ทั่วอาเซียนเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
สถาบัน ศึกษาอาเซียนเนี่ยมีทั้งหมด สามสิบสอง แห่งนะครับ
อืมค่ะ
อาเซียนยกเว้น ยกเว้นลาว กับเมียนมาเท่านั้นที่ไม่มีสถาบันอาเซียนศึกษาเพราะว่าสถาบัน อาเซียนศึกษานะครับ น่าจะมีเพื่อที่จะส่งเสริมให้ ประชาชนเนี่ยหรือนักศึกษาได้ทำการวิจัยงานเกี่ยวกับอาเซียนนะครับของจุฬาเนี่ย
ค่ะ
เขาก็มีสถาบัน อี ยู ศึกษาซึ่ง อี ยู ให้เงินแล้วก็เขาก็มี สถาบันอาเซียนศึกษาหลักสูตรต่างๆของ เกี่ยวกับอาเซียนนะครับในในไทยก็ดีหรือใน ภูมิภาคก็ดีเนี่ยยังจะต้องเอ่อ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเพราะว่า ศูนย์ศึกษาเหล่านี้เนี่ย จำเป็นที่จะต้องส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับอาเซียนส่งเสริมงานวิจัยเกี่ยวกับอาเซียนแล้วก็กิจกรรมต่างๆการแลกเปลี่ยนทางด้านข้อมูลข่าวสารการฝึกให้นักศึกษาเนี่ยมีความรู้เรื่องอาเซียนแล้วก็เพิ่ม ความตระหนักเกี่ยวกับอาเซียนให้กับประชาชนหกร้อยสามสิบล้านคน ของอาเซียนแล้วก็ นะครับเสริมสร้างไอ้ความเป็นอนุภาคนิยมของของอาเซียนทั้งหลายซึ่งผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นประเด็นสำคัญครับ
ค่ะ เพราะว่าก็เป็นการดีนะคะที่เราให้การศึกษาในเรื่องของอาเซียนเนี่ย เพราะว่ายังมีบางคนเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมเราจะต้องให้ความสำคัญกับการเป็นอาเซียนด้วย ในเมื่อบางประเทศก็มองว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างสิงคโปร์เงี้ยเขาก็เป็นประเทศที่มั่งคั่งร่ำรวยเขาก็อยู่ของเขาได้ ทำไมต้องมาเกาะกลุ่มอาเซียนด้วย ก็ดีนะคะที่ให้การศึกษาในเรื่องนี้
คืออย่างนี้สิงคโปร์เนี่ยเขามองอาเซียนเป็นศูนย์กลางเขามองอาเซียนเนี่ยเป็นประเทศที่จะมาเสริมฐานะของเขาสิงคโปร์มองตัวเองเป็นเมืองหลวงของอาเซียนนะครับซึ่งประเด็นนี้ผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยต้องมองข้ามช็อตออกไปแล้วก็พยายามพัฒนาประเทศไทยเนี่ยให้เป็นฮับของประชาคมอาเซียนนะครับก็เมื่อสองวันก่อนรายการนี้ก็มีการพูดถึงว่าความพยายามของรัฐบาลไทยชุดนี้เนี่ยที่จะสร้างระบบที่เรียกว่า
ค่ะ
อาเซียน Access ก็คือ การเข้าถึงประเทศไทยคือไทยสามารถเข้าถึงอาเซียนอาเซียนสามารถเข้าถึงไทยนะครับถ้าเราเข้าถึงทั้งสองทางได้นี่นะครับ ก็จะทำให้ประเทศไทยมีเขาเรียกว่าสภาพคล่องในการค้าการลงทุนการติดต่อการไปมาหาสู่กันทั้งโครงสร้าง ทั้งสถาบันแล้วก็ประชาชนต่อประชาชนจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเพิ่มศักยภาพเพิ่มงานแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถประเด็นนี้สำคัญมากแล้วผมคิดว่า ผู้นำต่างๆนะครับเห็นทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยมอบหมายให้รองนายกนะครับคุณหม่อม ราชวงศ์ปริยาธรนี้ครับหม่อมอุ๋ยเนี่ยนะครับให้ให้ดูแลเรื่องนี้แล้วก็มี
ค่ะ
ณรงค์ชัย รัฐมนตรี พลังงานเนี่ย
อัครเสรณี
ออกมา
ค่ะ
วางโครงการให้ดีซึ่งผมคิดว่าดีมากต้องรีบทำนะครับเพราะว่าบางทีเราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรตอนนี้ โอกาสนี้ดีมากนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยมันก็ทำให้ สถาบันการศึกษาอาเซียนของเราเนี่ยมีความหมายมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยไอสถาบันศึกษาอาเซียนนะครับดูแล้วเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยได้เรื่องนะครับเพราะว่าการวางแผน เรื่องเกี่ยวกับหลักสูตรเนี่ยทำไม่ค่อยรัดกุมเท่าไหร่นะครับแต่หลักสูตรเท่าที่มาแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปวิเคราะห์เนี่ยดูเหมือน
ค่ะ
สถาบันปกเกล้าเนี่ยจะมีความบูรณาการมากที่สุดนะครับเพราะว่ามีการปรับหลักสูตรให้เข้ากับการเป็นประชาคม
อืม
อาเซียนนะครับซึ่งในตอนนี้ส่วนมากหลักสูตรของไทยนะครับในสถาบันต่างๆไม่ว่าจะเป็นธรรมศาสตร์จุฬาหรือตามราชภัฏต่างๆเนี่ยที่มีหลักสูตรอาเซียนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ข้อมูล มูลฐานเบื้องต้นแทบทั้งสิ้นนะครับแล้วก็มุ่งไปที่เรื่องเกี่ยวกับความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจนะครับ
อืม ค่ะ คุณกวีคิดว่าหลักสูตรของการให้การศึกษาเนี่ยในการที่ จะเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ย เราควรจะมีในเรื่องของอะไรบ้างที่คิดว่าสำคัญที่สุดแล้วก็ต้องเร่งด่วนที่สุดอะค่ะ
อ๋อผมคิดว่ามันมีทั้งหมด สองสาม ประเด็นประเด็นแรกก็คือว่าการเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจอย่างเดียว
ค่ะ
มันเกี่ยวกับ การเป็นประชาคมทางด้านการเมืองความมั่นคงการเป็นประชาคมทางด้านวัฒนธรรมการมีอัตลักษณ์ที่เหมือนเหมือนกันแล้วก็มีความรู้สึกร่วมกันต่างๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราขาดไปเนื่องจากว่าประเทศไทยในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอารมณ์ พิษบ้าหมูขึ้นมาอะไรก็ เอ อี ซี สองคำก็ เอ อี ซีจึงมุ่งไปที่
อืม
ภาค ประชาคมเศรษฐกิจอย่างเดียว
ค่ะ
การเป็นประชาคมอาเซียนไม่ได้หมายถึงว่าเรามีเงินมีสตางค์เป็นประชาคมเศรษฐกิจเราไม่มีความเคารพไม่มีความเข้าใจไม่ศึกษาซึ่งกันและกันประชาชนต่อประชาชนไม่มีมิตรภาพประชาคมเศรษฐกิจมันจะยั่งยืนได้อย่างไรครับ นะครับฉะนั้นเนี่ย
อืม
หลักสูตรของ สถาบันเกี่ยวกับอาเซียนของประเทศไทยซึ่งตอนนี้ก็ กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะต้องบูรณาการมีทั้งประชาคมเศรษฐกิจความมั่นคงแล้วก็ทางด้านวัฒนธรรม แล้วก็ทางด้านสังคมนะครับส่วนทางด้านเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะประเทศไทยเก่งอยู่แล้วเรื่องเกี่ยวกับภาคเอกชนนะครับปรับตัว นะครับแล้วก็หาโอกาสทำอย่างไรถึงจะทำให้ภาคธุรกิจของไทยนะครับสามารถที่จะใช้ความเป็น ประชาคมอาเซียนเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับ ในประเด็นนี้เนี่ยเดี๋ยว
อืม ค่ะ
ก็ก็อาจจะลงรายละเอียดก็ได้อย่างเช่นจะจะทำอย่างไรจึงจะทำให้ภาคอุตสาหกรรมไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าในระดับยักษ์นะครับอย่างเช่นก่อสร้างหรือการปรับตัวของภาคธุรกิจขายปลีกนะครับว่าจะทำอย่างไรจึงจะส่งสินค้าออกนะครับแล้วก็ใช้เครือข่ายการผลิตในอาเซียนนะครับ ว่าจะใช้มันเป็นประโยชน์อย่างไรนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นราย เป็นรายละเอียดซึ่ง ทางหลักสูตรต่างๆให้ความสนใจแต่เรื่องความมั่นคงนะครับผมยังไม่เห็นเลยเมื่อวันก่อนเนี่ยผมมีโอกาสเข้าไป
ค่ะ อืม
นั่งในคณะกรรมการ วางหลักสูตรนะครับ
ค่ะ
ของเอ่อ ของสถาบันปกเกล้าเนี่ยก็เห็นว่า เขามีความพยายามมากที่จะปรับหลักสูตรเนี่ยให้ทันสมัย ให้เข้ากับสถานการณ์ในโลกของเรานะครับซึ่งผมคิดว่าดีมากเพราะว่ามีการพูดถึงเกี่ยวกับความร่วมมือของระหว่างประเทศสมาชิกด้วยกันว่าจะทำอย่างไรถึงจะอยู่รอดนะครับ
ค่ะ
จะช่วยกันแก้ไขป้องกันความขัดแย้งและสร้างความไว้วางใจระหว่างประเทศสมาชิกอย่างไรนะครับแล้วก็บทบาทของไทยจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าภัยคุกคามที่เข้ามา ที่ประเทศไทยต้องเผชิญอย่างเช่นโรฮิงญาอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับ พวกกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยมันเป็น ประเด็นของความมั่นคงแบบใหม่ซึ่งมีความสลับซับซ้อนที่ชาติ อาเซียนด้วยกันเนี่ยจะต้องเข้าใจแล้วก็ปรับตัวครับ
ค่ะ ในเรื่องของหลักสูตรเนี่ย สมมุติว่าของเราเนี่ย หรือเรามีการปรับหลักสูตรนะคะ ในเรื่องที่คุณกวีว่าซึ่งน่าสนใจมากทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องของความมั่นคง แล้วก็ในเรื่องของการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ตอนนี้ประเทศในกลุ่มอาเซียนของเราเนี่ย เขาก็มีในการปรับแนวนโยบายแบบนี้เหมือนกันไหม เพื่อที่เวลาทำงานมันจะได้สอดคล้องกันไปอะค่ะ
ผมคิดว่ามีในระดับหนึ่งแล้วนะครับประเทศที่มีความทันสมัยที่สุดในการศึกษาเรื่องอาเซียนก็มีอยู่สองประเทศคือประเทศอินโดนีเซียกับสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์เนี่ยมีสถาบันที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
ASEAN Study Center ในสถาบันของเอ่อ เอ่อ ของศึกษาเอเชียอาคเนย์นะครับซึ่งมีชื่อเสียงมาเป็นเวลานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ในศูนย์เนี่ยก็มีนักวิชาการของไทยนะครับอย่างเช่นคุณเติมศักดิ์ซึ่งมีประสบการณ์มากๆในเรื่องการศึกษาอาเซียนนะครับซึ่งเคยทำงานอาเซียนนานถึง
อืมค่ะ
ยี่สิบ ปีนะครับแล้วก็ทางสถาบันนี้ก็เชิญเข้าไปเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่าคุณเติมศักดิ์เฉลิมพลานุภาพเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้เรื่องอาเซียนดีมากๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
ศูนย์ศึกษาของไทยเนี่ยก็ไม่ได้รับเชิญให้เข้ามา
อืม
ทำงานนะครับเพราะว่า ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับเพราะผมดูแล้วสถาบันศึกษาอาเซียนนะครับคนที่เชี่ยวชาญเรื่องอาเซียนจริงๆแล้วไม่เห็นมีใครเลยนะครับพอมีคนที่มีความสามารถเราก็ปล่อยให้ต่างประเทศนี่นะครับ เอาตัวไปนะครับส่วนอินโดนีเซียเนี่ยตื่นเต้นมากเพราะว่าเขาเป็นประเทศใหญ่ถือว่าเป็นพี่เบิ้มในอาเซียนนะครับและตามจริงแล้วการก่อตั้งอาเซียนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจุดมุ่งหมายอันหนึ่งก็คือว่าจะทำอย่างไรไม่ให้อาเซียนพี่เบิ้มคนนี้เนี่ย เป็นเด็กเกเรในอาเซียนเลยต้องสร้างอาเซียนขึ้นมาเพื่อที่จะมี วงล้อมมีกรอบล้อมประเทศนี้นะครับแล้วตอนนี้ยิ่งจกวี
อืม ค่ะ
วิโดโดเข้ามาแล้วตอนนี้เริ่มเรียกร้องให้มีลัทธิรักชาติขึ้นมาบอกต้องทำอะไรเพื่ออินโดนีเซียก่อนทำให้อินโดนีเซียดูเป็นเด็กเกเรอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องประมงก็มีการระเบิดเรือไทยเรือเวียดนามเรือมาเลเซียเป็นการสั่งสอนนะครับ นี่คือประเด็นต่างๆซึ่งทางอินโดนีเซียเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเอ่อ ให้ความสนใจและผมคิดว่าจะมีการศึกษาบทบาทอาเซียนนะครับในเวทีโลกซึ่งอินโดนีเซียสนใจมากเพราะว่าอินโดนีเซียถือว่านโยบายต่ออาเซียนเนี่ย ไม่ได้เป็นเสาหลัก ใหญ่แล้วเป็นเพียงหนึ่งเสาหลักเล็กๆในนโยบายต่างประเทศซึ่งผิดกับประเทศไทยนะครับประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตั้งแต่สมัย ของคุณคึกฤทธิ์ที่เป็นนายกอยู่ประเทศไทยให้ความสำคัญ
ค่ะ
ให้ความสำคัญเกี่ยวกับนโยบายต่ออาเซียนและรัฐบาลชุดนี้เองก็เช่นกันให้ความสำคัญต่ออาเซียนมากๆแล้วก็ต้องขอตอกย้ำว่า ประเทศไทยต้องให้ความสำคัญนโยบายอาเซียนเพราะว่าเราเป็นหัวใจของอาเซียนถ้าหัวใจเต้นแรง เต้นดีนะครับ ก็จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยดีขึ้น
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องเพิ่มคุณภาพ
ค่ะ
ของหลักสูตรเรื่องอาเซียน ศึกษาให้มากให้ทันสมัยอย่างเช่นสำนัก อย่างสถาบันปกเกล้าเนี่ยพยายามทำแต่ส่วนมหาวิทยาลัยอื่นเนี่ยผมว่ายังปรับตัวไม่ทันคือสิ่งที่จะต้องปรับตัวก็คือ การที่เป็นประชาคมแล้วใน ปลายปีนี้ มีประเด็นอะไรที่จะต้อง ศึกษาอย่างเช่นปัญหาต่อไปมีอะไรวิสัยทัศน์ของอาเซียนอีก สิบปีข้างหน้าทางด้านความมั่นคงจะทำยังไงเราจะต้องแก้ไขปัญหาค้างค้างทางด้านบริการการเปิดตลาดที่ยังไม่มีความร่วมมือการส่งเสริมการป้องปรามการร่วมมือกับองค์การสหประชาชาติการแก้ไขเรื่องความขัดแย้งทางทะเลการปกป้องทรัพยากรทางทะเลนี่เป็นปัญหาละเอียดอ่อนมาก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 นะครับ
ค่ะ อืมในความในเรื่องของความรู้สึกร่วมก็เหมือนกันค่ะคุณกวีคะคือตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถเห็นเป็นรูปธรรมเลยอย่างถ้าเป็นในสหภาพยุโรปเนี่ยถ้าเราเรียกเขารวมๆว่าอ่ะคนในกลุ่มประเทศ อี ยู ซึ่งเราไม่ได้แยกว่าเป็นอังกฤษเป็นเยอรมันหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังเอ่อมีการยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่าเออฉันเป็น อี ยู แต่ในส่วนของอาเซียนเนี่ยน้อยมากที่จะมีความรู้สึกของการที่เป็นอาเซียนอะค่ะ
ใช่ประเด็นที่ คุณปิยรมยกขึ้นมาเนี่ยมันเกี่ยวกับความรู้สึกที่เราเรียกว่าอัตลักษณ์ร่วมของอาเซียนซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะครับและประเด็นนี้เป็นประเด็นละเอียดอ่อนอัตลักษณ์ร่วมของอาเซียนตอนนี้มีมีอยู่ที่เป็นสถาบันนะครับ
อืม
อันนี้คืออะไรอัตลักษณ์ที่เป็นสถาบันก็คือ
ค่ะ
เรามีวันชาติอาเซียนคือวันที่แปดสิงหาคมเรามีเพลงอาเซียนซึ่งคนไทยเป็นคนแต่งเรามีธงอาเซียนเรามีเครื่องหมายอาเซียนนะครับนี่คืออัตลักษณ์ที่เป็นสถาบันซึ่งง่ายมากแล้วก็ทุกคนก็ยอมรับตอนนี้เนี่ย การยอมรับเริ่มมีมากขึ้นการมีอาเซียนเลนก็เป็น สถาบันซึ่งมีการยอมรับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ อัตลักษณ์ของอาเซียนความรู้สึกของคนอาเซียนด้วยกันต่อความเป็นอาเซียนนี้สิ
ค่ะอืม
นะครับอย่างเช่นถ้ามีใครมาถามบอกว่าคุณปิยรมคุณมาจากไหน
ค่ะ
ตอบเลยบางคนเนี่ยจะตอบทันทีเลยว่า ผมมาจากกรุงเทพ
ค่ะ
ครับแต่ถ้าถาม ไปฝรั่งเศสไปปารีสหรือไปเยอรมันเนี่ยเบอร์ลิน คุณมาจากไหน
อืม
โอ้ยหรือว่าไปเจอคนยุโรปเนี่ยเขาบอกมาจากไหนอ๋อผมมาจากยุโรป
เออค่ะ
ประเทศอะไรอ่ะอ๋อมาจากเยอรมันแต่ที่ถ้าถามคนไทยหรือคน
อืม
พม่าหรือกัมพูชาคุณมาจากไหน
อืม
ผมมาจากอาเซียนมีใครไหมจะตอบแบบนี้ยังความ
ไม่มีใช่
และรายการนี้มันจะพูดบ่อยๆแล้วก็รู้สึกน้อยใจที่ว่า อาเซียนเลนที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยมีไว้ให้คนต่างชาติไม่ได้มีไว้สำหรับคนอาเซียน นะครับสองสามวันนี้ดีขึ้นมีเจ้าหน้าที่
<chuckles> ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ต้องแต่ก็ยังไม่พิเศษนะครับยังมีเอ่อแอคเมกเลนอยู่ซึ่งไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมแล้วก็สองวันก่อนผ่านสนามบินนะครับก็เอากระดาษโรเนีย
อืม
เอ โฟร์ เนี่ยไปติดธงกัมพูชาซึ่งรายการนี้บ่นอยู่เสมอว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีไม่มีกองตรวจคนเข้าเมืองสนามบินใดหรอกที่มีธงต่างชาติไปติดพร้อมกับธงไทย ซึ่ง
อืม
ผิดพลาด
ติดเพื่ออะไรนะ
เพื่อให้เห็นว่า กัมพูชาเป็นสมาชิกของแอคเมดคือกลุ่ม
อ๋อ
แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำ คงคาแล้วก็อิราวดี ซึ่งเป็นสิ่งซึ่งทำผิดพลาดมาก
อืม
บอกมาหลายทีแล้วตอนนี้ก็เริ่มปิดธงแล้วฮะทั้งขาเข้าขาออกซึ่งดีแต่ก็ยังใช้กระดาษปิดอยู่คนก็งงๆนะครับคือนี่คือสิ่งซึ่งเราสู่ประชาคมอาเซียนไงความ ไม่เข้าใจ แล้วก็เข้าใจก็ไม่ตรงกันคิดเป็นแท่งๆนะครับไม่ร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานหนึ่งแล้วแต่ละคนก็ไม่คิดว่ามาตรการเหล่านี้เป็นมาตรการถาวรนะครับอย่างอาเซียนเลนเนี่ยรายการนี้ย้ำแล้วย้ำอีกว่ามันเป็นมาตรการถาวรไม่ใช่เป็นมาตรการชั่วคราวในการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ไม่เข้าใจไม่อ่านเอกสารอาเซียนว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่าย connectivity ระหว่างประชาชนกับประชาชนอีกหน่อยการเข้าออกอาเซียนด้วยกันไม่ต้องใช้วีซ่าตอนนี้ยังมีบางประเทศสองต้องมีอาเซียนเลนแล้วอาเซียนเลนเนี่ยครับอย่างที่รายการนี้มักจะย้ำเสมออีกหน่อยจะมีอยู่สองเลนก็คืออาเซียนเลนกับนันอาเซียนเลนเท่านั้นเองที่
อืมค่ะ
ยี่สิบสองช่องของ สนามบินสุวรรณภูมิหรือสนามบินนานาชาติทั่วประเทศนะครับ
แต่จริงๆเนี่ยควรจะมีสัญลักษณ์อาเซียนติดอยู่ได้แล้วนะคะที่สนามบินเนี่ยแล้วก็น่าจะมีเจ้าหน้าที่ทำประชาสัมพันธ์เออทำโบชัวร์ก็ได้นะคะคุณกวีบอกว่าเนี่ยมีประเทศไหนบ้างที่ต้องเข้าอาเซียนเลนถูกไหมคะ
ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นความผิดพลาดของสนามบินสุวรรณภูมิ
อืม
ที่ดูเนี่ยเพราะว่าพวกเขาไม่มีความเข้าใจมีแต่บอกว่าสนามบินเนี่ยเต็มไปด้วยคนยิ้มแต่ยิ้มแล้วไม่มีสาระมีไปทำไมก็ไม่ทราบ
ค่ะ
นะครับเรื่องอาเซียนเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราทำได้ไม่ต้องเสียเงินเอาเจ้าหน้าที่มาอบรมเรื่องอาเซียนซะหน่อยนะครับแล้วก็ให้น้ำให้ดอกไม้ต้อนรับว่าคุณได้ได้รับการดูแลพิเศษผมว่าชอบมาเลเซียมากมาเลเซียเนี่ยเริ่มอาเซียนเลนเริ่มอาเซียนเลนเนี่ยนะครับ
อืมเป็นยังไงคะ อืม ค่ะ
ไม่นานมานี้เมื่อต้นปีหลังจากที่เป็นประธานนะครับ
ค่ะ
ปูพรมสีแดงเลยนะครับพอเข้าไปถึงนี่เห็นชัดเลยสองเลนผมก็เดินก้าวย่างด้วยความภาคภูมิว่าผมมาจากอาเซียน
อืม อืม
ก็ยินดีต้อนรับประเทศไทยเหรอครับอาเซียนเลนก็มีแต่ป้ายแล้วก็ป้ายก็ไม่ดีด้วยเพราะว่ามันเปลี่ยนเข้าออกไปในช่วงสองปีนี้นะครับในช่วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็มีอาเซียนเลนก็มีไปพอหมดรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ดึงออกทั้งที่รัฐบาลบอกมีนโยบายที่จะให้อาเซียนเป็นวาระเร่งด่วนแต่ไม่มีใครเข้าใจ
อืม
สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยความเข้าใจเรื่องอาเซียนน้อยมากเพราะว่า
อืม
ไม่มีการมีเครื่องหมายอาเซียนนะครับมีโฆษณาบ้าบอคอแตกเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ
อืม
มีแต่โฆษณาน้ำหอมเนี่ยเยอะไปหมดนะครับซึ่งน่าเสียดายและอีกอย่างหนึ่งกองตรวจคนเข้าเมืองเองก็ไม่เข้าใจนะครับและทุกวันนี้เนี่ยพอพูดถึงอาเซียนศึกษาเนี่ย คนที่จะต้องได้รับการศึกษามากที่สุดคือกองตรวจคนเข้าเมืองกับสนามบินสุวรรณ
เออเห็นด้วยค่ะ
ลองดูนะครับ
อืม
ประเด็นตอนนี้เนี่ยเวียดนามนะครับเวียดนามนะครับซึ่งเป็นประเทศ
เป็นยังไงคะ
เนี่ยตอนนี้เข้าไปเนี่ยไม่จำเป็นต้องกรอกใบตรวจคนเข้าเมืองแล้ว
อืม ค่ะ
มาเลเซียเป็นอีกประเทศหนึ่งส่วนประเทศไทยนะต้องกรอกใบตรวจคนเข้าเมืองที่ยาวเป็นสามเท่า
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็มีหลายคนเนี่ยบอกว่า รายการนี้เคยบอกว่ากองตรวจคนเข้าเมืองของเราไม่มีตราอาเซียนตามจริงมีนะครับ
อืม
แต่เป็นสีเดียวกันนะครับประเทศอื่นเนี่ยมีตราอาเซียนเป็นสีแดง
อ๋อ อืม
ของไทยนี่เป็นสีเดียวกันโดยไม่มีใครรู้ว่ามันมีตราอาเซียนอยู่ประเทศไทยควรเลิก ได้แล้วนะครับควรเข้าออกได้สะดวกเพราะเราก็มี เครื่องอัตโนมัติตรวจวีซ่งวีซ่าอะไรเรียบร้อยนะครับพาสปอร์ตฉะนั้นทำแบบนี้ได้แล้วให้เหมือนกับเวียดนามอายเวียดนามมาก
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ย
ก็ ค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ย ผมตอกย้ำเลยนะครับว่าเราเนี่ย ต้องให้ความสำคัญด่านแรกก็คือที่สนามบินดอนเมืองและเจ้าหน้าที่กองตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
อืม ค่ะ เป็นเรื่องที่ ใช่ เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามนะคะ ยังไงก็ต้อง คุณกวีก็ต้องเจออยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเดินทางในกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยเป็นประจำ เรียกได้ว่าใช้มาก
ทุกๆอาทิตย์แหละครับผมนี่นะครับถ่ายรูปทุกๆอาทิตย์เลย
ค่ะ
ที่สนามบินดอนเมืองแล้วผมจะสังเกตว่าใครเข้าก็คนไทยก็ยังนิสัยดีอยู่นะครับตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับจะมีเจ้าหน้าที่บอกว่า
อืม ค่ะ อืม
ถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนไทยหรือมาจากอาเซียนกรุณาอย่าเข้าอาเซียนเลยสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ เออ ค่ะ
ใครก็ตามฝรั่งมังขานเนี่ยเข้าอาเซียนเลนเนี่ยเขาก็บอกเจ้าหน้าที่น่ารักมาก Welcome to Thailand
อืม
นะครับถ้าเป็นประเทศอื่นนะครับ
ไม่ใช่ต้องไป
ไปแฟรงก์เฟิร์ตอย่างนั้นโอ้ยหน้าตากระเหลี่ยงไปยืนอยู่ อี ยู นะครับโดนไล่
<chuckles>
ลองได้นะครับ
อืมค่ะ
ฉะนั้นผมคิดว่า ถ้าอยากจะให้รายการนี้ไปพูดให้ฟังก็ได้นะครับ
<laughs> ไปยืนอยู่ตรงอาเซียนเลนเลยค่ะ คนไหนจะไปประเทศในอาเซียนมาทางนี้ อ่า เอาละค่ะ คุณกวีคะ แหมเสียดายเวลาเราหมดลงอีกแล้วนะคะ ขอบคุณคุณกวีจงกิจถาวรค่ะ และดิฉันปิยรมย์ทรัพย์สุวรรณลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย